ทุกคนรู้ไหม YouTube ส่งอะไรมาให้ฟาง ทุกคนรู้ไหมว่าฟางได้มันมายังไง ให้เวลาคิดห้าวิห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา <laughs> สวัสดีค่ะแล้วกลับมาพบกับ fangko_ok นะคะวันนี้ เรามาทำอะไร เรามาทำอะไรเรามาทำอะไร รู้ไหมทุกคน YouTube ส่งมาให้ฟาง ฟางได้มายังไง ฟางได้มายังไง ให้ถ่าย เฉลย ฟางได้มาเพราะทุกคนนั่นแหละ เพราะทุกคนช่วยกันเข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาสนับสนุนกันใช่ไหม คือว่า ฟางอะเคยคิดนะว่าก่อนหน้านี้ฟางฟางทำเอ่อฟางก็ทำ YouTube ในช่องอื่นๆไปเจอพี่ๆที่รู้จักทั้งพี่ที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ดาราที่เป็นพี่ฟางหลายๆคนก่อนที่ฟางจะทำ YouTube นะฟางก็รู้จักกับเขาหลายคนบางทีฟางก็ไปที่บ้านหรือว่าไปที่ออฟฟิศแล้วฟางก็เห็นเห็นโล่โล่ YouTube แล้วฟางก็รู้สึกว่าโอ้โหมันสวยจังอยากได้บ้างอะไรแบบเนี้ยแต่ก็คิดว่ามันคงไม่ได้คงทำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเราเข้าใจว่าคือแต่ละคนที่ไปมันก็ นึกออกปะเราก็คิดว่าเราไม่ได้แน่เลยอะมันมีความคิดที่ผิดจนฟางเริ่มมาทำ YouTube ฟางก็ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงตอนนี้ปัจจุบันนี้ยอด Subscribe ในช่องฟางเนี่ย หกแสนห้าหมื่น ฟางก็ยังยังแบบก่อนหน้านี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะต้องได้โล่จะต้องได้อะไรไหมเพราะว่าฟางทำคนเดียวฟางไม่รู้ว่าว่ามันจะต้องยังไงนึกออกปะไม่ได้มี YouTube Partner ไม่ได้แบบไม่ได้แบบถามใครอะเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆนะมีคนถามมาเยอะมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตั้งแต่ สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน ฟางก็มีสองอย่างที่คิดก็คือเดี๋ยวเขาคงส่งมาให้เพราะว่าเขาคงคิวเยอะคงจะแบบเออก็มีคนทำ YouTube หลายคนเนาะก็คงแบบเรียงคิวไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว YouTube อะสำนักงานใหญ่เขาก็ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนึกออกปะก็คงแบบเออรอรอก่อนกับอีกมุมนึงที่คิดว่าไม่ได้ก็คือว่าฟางเนี่ยในช่องของฟางส่วนใหญ่คอนเทนต์จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลงใช่ไหมแล้วก็หลายๆเพลงเนี่ยก็จะมีลิขสิทธิ์บ้างอะไรบ้างแต่ว่าฟางทำด้วยความเชื่อมั่นว่าฟางตั้งใจที่จะรีวิวรีวิวแล้วก็บอกความรู้สึกกับเพลงส่งต่อความรู้สึกดีๆกับคนที่มาฟังเพลงด้วยกันเออมันก็มีความคิดสองอย่างเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้นะแล้วก็มีหลายๆคนนะที่เข้ามาว่าฟางว่าเป็นปริงบ้างเอ่อเอาผลงานคนอื่นมาเปิดบ้างดูคลิปมาเปิดบ้างตัวฟางเองอะฟางมั่นใจว่าฟางไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลยเพราะว่ามันคือการทำคอนเทนต์การเอาเพลงมาพูดวิเคราะห์แล้วก็แนะนำเนี่ยมันคือเรื่องของคอนเทนต์อะหลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจใช่ป่ะแต่ฟางก็ไม่เป็นไรก็โอเคปล่อยผ่านซึ่งต่างประเทศมันก็มีกันเยอะแยะเลยล่ะเราก็โอเคเราก็ทำไปเรื่อยๆตามที่ใจเรารักนะจนวันหนึ่งนี่นี่เลยคือเครื่องพิสูจน์ว่า ฟางเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนหรือไปเบียดเบียนใคร มันคือสิ่งที่ฟางตั้งใจนำเสนอในมุมมองที่แบบอยากให้คนอื่น happy และมีความสุขไปกับเรา การได้ฟังเพลงด้วยกัน การได้ดูเพลงไปด้วยกัน แล้วก็คุยกันว่ามันเป็นยังไงรู้สึกอย่างนี้ หลาย ๆ คนที่เขาอยู่คนเดียวหรือว่าเหงา เขาสามารถดูฟางได้โดยที่แบบมีฟางเป็นเพื่อนใช่ปะเราคิดแค่นี้ว่าเรามีความสุขที่เราที่เราทำให้อีกคนนึงมีความสุขได้ ซึ่งต่างประเทศมีเยอะมากๆ และความจริงเนี่ยการขอโล่ YouTube อ่ะอันนี้ฟางจะบอกให้เป็นความรู้เลยนะ จริง ๆ แล้วคือถ้าเกิดว่าครบแสนเมื่อไหร่มันสามารถทำเรื่องขอได้เลย นี่ฟางรอเวลาจนช่องมาถึงหกแสนห้าแล้วอะฟางเพิ่งรู้ว่ามันต้องทำเรื่อง ว่ามันต้องทำเรื่องแบบพิมพ์ส่งไปเว้ยไม่ใช่แบบเรารออยู่แล้วเขาจะส่งมานะบางทีเราต้องพิมพ์แต่ว่าฟางพิมพ์ไปเนี่ยแล้วฟางก็ส่งเรื่องไปทาง YouTube สรุปว่าแค่อาทิตย์เดียวเขาส่งมาให้ถึงบ้านเลยถึงบ้านเลย คือพิมพ์ปุ๊บอีกวันหนึ่งอนุมัติ แล้วก็เขาก็จะให้กรอกยืนยันว่าชื่อเราช่องช่องอะไรต้องเขียนยังไง เพราะว่าเขาจะสลักบนโล่ใช่ปะเนี่ยคือความรู้ทุกคนอันนี้ฟังไม่รู้ฟังทำมาถึงขนาดเนี้ยคือทำเองอะมันไม่รู้อะคืออย่างนี้ขั้นตอนอะมันมันมันง่ายแล้วมันก็ไวมาก แล้ว ฟังก็ไม่รู้ปล่อยมาตั้งนานอะคิดดูดิเพียงแค่เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์เอ่อ YouTube Creator Support อะมันก็จะขึ้นเลยแล้วก็จะมีคนที่คุยโต้ตอบกับเราฟังพิมพ์ไปปุ๊บรอไม่นานเขาก็ตอบกลับมาเลย แล้วก็เราก็ทำเรื่องแบบอย่างเงี้ยแล้วเขาก็โอเค มันง่ายมากทุกคนทุกคนที่กำลังรออยู่ อย่าอย่ารอนะ รีบพิมพ์ <laughs> รีบพิมพ์ไปขอเลย พิมพ์ไปทวงเลย รีบขอไปก่อนเลยทุกคน แล้วก็เขาก็จะตรวจสอบก่อนอันดับแรกก็จะตรวจสอบช่องของเราชื่อเป็นยังไงผ่านเกณฑ์ไหมมีอะไรผิดอะไรไหมไม่ควรให้ไหมอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะตรวจสอบนะ ซึ่งเนี่ยแหละคือหลักฐานยืนยันสิ่งที่ฟางทำสิ่งที่ฟางตั้งใจ ฟางเชื่อว่าทุกคนที่ติดตามฟางอยู่เนี่ยเข้าใจกันเราเข้าใจกัน แต่ว่ามันก็ใช่ป่ะเราก็รู้กันอยู่ว่าจะมีหลายคนที่เขาคิดว่าแบบสิ่งที่ฟางทำมันมันไม่ถูกต้องมันอย่างงู้นมันอย่างนี้ฟางก็โหหลายคำพูดมากเลยนะที่พูดแต่แต่ว่าฟางก็ไม่เก็บมาคิดหรอก <laughs> แล้วก็ก็คิดแหละ <laughs> จริงๆก็คิดเลยนะอย่าด่าเยอะนะจำไม่ได้ <laughs> เนี่ยวันนี้ดีใจมากฟางก็ยังไม่ได้แกะเลย วันนี้เราจะมาแกะไปพร้อมๆกัน ฟางเชื่อว่ามีหลายคนนะที่แบบอยากทำ YouTube อะ คือก่อนทำอะการได้โล่อะเป็นอะไรที่แบบนึกออกไหมมันยากมากเลยนะสำหรับเราอะ เดี๋ยวเราจะไปแกะโล่กันดีกว่าโอ๊ยแกะตรงนี้นะเอาอะไปทุกคนนี่ แกะเลย แกะเลยตื่นเต้น จริงๆมาส่งแล้วก็แบบการแกะกล่องของฟางเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมากฟางชอบ ชอบแบบเซอร์ไพรส์อะแต่ว่าการแกะในครั้งเนี้ยนึกออกปะมันคือความภูมิใจอะตื่นเต้นอะฟางไม่เคยตื่นเต้นอะไรเท่านี้มาก่อนเพราะอะไรรู้ปะเพราะความที่แบบเราเราคิดว่าเราทำไม่ได้แต่เราพยายามตั้งใจทำอะแล้วก็มีหลายคนที่ไม่เข้าใจแล้วก็ด่าแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับเรามันก็มีอะแต่วันเนี้ยเนี่ยคือนี่คือหลักฐานยืนยันว่าสิ่งที่ฟางทำอะมันคือสิ่งที่เราเชื่อ ตื่นเต้นวะนี่มีอะไรบ้างอะ Congratulations on your subscribe เดี๋ยวเราจะเปิด Google นะแล้วก็แล้วก็แปลว่าเขาเขียนมาว่ายังไง เปิดกล้องแล้วก็ลิงก์ที่ข้อความ เขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของสมาชิก เรารู้สึกเป็นเกียรติได้มีส่วนร่วมในการรับรู้ความสำเร็จของคุณและต้องการประสบการณ์ของคุณให้เป็นพิเศษ รางวัลนี้ได้รับการตรวจสอบและบรรจุด้วยความใส่ใจเป็นพิเศษโดยลิก หากรางวัลของคุณเสียหายระหว่างการขนส่งหรือถ้าคุณมีคำถามใดๆก็ติดต่อ คุณลิก คุณลิก นี่ นี่ สุดยอด นี่เราจะมาดูกันว่าเขาเขียนว่ายังไงบ้าง ก็รวมๆแล้วนะเขาก็แสดงความดีใจนี่เขาบอกว่าวันนี้เรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้รับการเฉลิมฉลองการเดินทางพิเศษบน YouTube ไปกับคุณ ไม่เพียงแค่การนำเสียงและสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์นำสู่โลก คุณได้สร้างคุณค่าการเชื่อมโยงระหว่างกันด้วย เออ ด้วยเจตนารมณ์ดังกล่าว YouTube จึงภูมิใจเสนอรางวัล Silver Creator Award ซึ่งเป็นการฉลองให้กับคุณกับการทำงานหนักและความสำเร็จที่เหลือเชื่อของคุณ นี่เหรอ อันนี้เขาพิมพ์เขาพิมพ์ออกมาจากใจเลยเปล่าวะ อันนี้เขาไม่รู้ว่าว่าแต่ละคนเขาจะพิมพ์เหมือนกันเปล่าวะ ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จครั้งสำคัญนี้ เพียงหนึ่งในหลาย ๆ สิ่งที่เราหวังว่าจะตามมาในอนาคต ท้ายที่สุดแล้วมีอีกนับไม่ถ้วนที่เรายังไม่ได้ค้นพบความหลงใหลของคุณและความทุ่มเท ไม่ว่าพวกเขาจะมาในช่องของคุณเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่หรือเพียงแค่หัวเราะ ผู้ชมใหม่ทั้งทั้งหมดจะได้รับแรงบันดาลใจจากคุณ เช่นเดียวกับชุมชนที่กำลังเติบโต ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณเราแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นคุณทำอะไรต่อไป แล้วเราจะอยู่กับคุณไปในทุกย่างก้าว ก็คือว่าใบเนี้ยก็คือเป็นใบที่เขาแสดงความดีใจมาให้กับเราด้วยนะ แล้วก็เขาบอกอีกว่าช่องของเราเนี่ยเขาดีใจที่ได้ออกสู่ให้กับทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้เติบโต รางวัลเนี้ย Silver Creator Award อ่ะเขาให้เราเพราะว่าให้กับความทุ่มเทแล้วก็ความเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆนะ มันก็คือแบบมันตรงกับความรู้สึกที่ฟางต้องการจะสื่อกับทุกคนเลยอะและนี่และนี่ก็คือโฉมหน้าโฉมหน้าโฉมหน้าของโล่ YouTube อะ ทุกคนฟางจะเอาออกมา นี่ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงโล่เงินนะ คือหลาย ๆ คนช่องใหญ่ ๆ อาจจะได้กันแล้วก็ แต่ฟางอะฟางดีใจมากเลยอะนี่คือโล่เงิน ที่สวยงามมาก จะเอาออกมา เนี่ยดูสิทุกคน fangko ชื่อ fangko อะในที่สุดเราก็ได้มา นี่หุยมันสะท้อนอะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม fangko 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 คือคลิปเนี้ยฟางก็ถ่ายมาเพื่อเพื่อเป็นความดีใจของตัวเองด้วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วย ฟางเชื่อว่าถ้าเกิดว่าตั้งใจทำจริงแล้วก็เชื่อมั่นในความคิดของเราอะเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน หรือว่าไปทำร้ายใครอะทำต่อไปเราเจตนาดีสู้ต่อไปรางวัลรางวัลมันอยู่ตรงนี้ รางวัลมันอยู่ตรงนี้ นี่ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นที่กำลังทำ YouTube อยู่ด้วยนะ คือทุกคนสามารถทำได้อะขนาดฟางยังทำได้เลย แล้วก็สิ่งสำคัญในการทำ YouTube อะคือคือความเชื่อเชื่อมั่นของตัวเองว่าเราทำอะไรให้กับคนดูใช่ไหมบางคนอาจจะให้ความรู้ บางคนอาจจะให้ความสนุก บางคนอาจให้ความสบายใจ มันมันมีหลากหลายมากบนโลกยูทูบเบอร์ตอนเนี้ย แล้วแต่เพียงแค่อย่าไปทำให้อะไรเดือดร้อนอะอย่าไปทำให้คนอยากดู แล้วก็ไปทำให้บางคนหรือว่าบางสิ่งต้องเดือดร้อนอะแล้วฟางเชื่อว่าความสำเร็จอะมันทำได้ แค่ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจทำเนาะ คลิปนี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็มีความรู้นิดๆหน่อยๆ คือข้อมูลที่ฟางต้องการจะส่งต่อ ก็คือสิ่งที่ฟางอยากจะบอกกับทุกคนนะก็คืออยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ เออ เรียกว่าถ่ายทอดประสบการณ์ดีกว่าว่า เราเป็นอย่างเงี้ย เราคิดแบบเนี้ย เราคิดว่าเราทำเราจะทำได้ไหม แล้วเราเจอคนที่เขาไม่เห็นด้วย ที่เขาว่าที่เขาด่ามา แล้วเราจะต้องไปต่อ เราจะต้องยังไง เนี่ยมันคือรางวัลอะแล้วฟางก็ทำได้ เป็นข้อมูลให้กับทุกคนอีกว่าการทำ YouTube เนี่ยไม่ไม่ใช่รอให้เขาส่งมาให้นะ หลายคนเออถ้ามีแบบ YouTube Partner หรือว่ามีผู้ช่วยมีคนช่วยดูเบื้องหลังงาน YouTube ให้เนี่ยก็ดีไปแต่สำหรับบางคนที่ทำเองอะ่ะก็อย่างที่ฟางบอกเลย เมื่อถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดก็ขอรีบขอเลย ฟางอะรอนาน เดี๋ยวโล่ทองโล่ทองต่อไปคือโล่ทอง สุดท้ายนี้ฟางก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจกันแล้วก็เข้ามากดติดตามอืมถ้าไม่มีทุกคนฟางก็ไม่มีวันนี้แล้วฟางก็หลายๆคนที่ติดตามที่คอมเมนต์กันอยู่เนี่ยทุกคนคือแรงบันดาลใจของฟางนะฟางทำต่อได้เพราะว่ามีคนคอมเมนต์พูดคุยกันมีคนที่รู้สึกดีในสิ่งที่เราทำอืมฟางขอบคุณจากใจจริงๆที่ติดตามนะคะ <laughs> รักทุกคนรักทุกคนมากเลยรักทุกคนมากเลยไม่ไม่เคยไม่เคยได้บอกความรู้สึกแบบจริงๆเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เขินเหมือนกันที่จะบอกแต่ก็รักทุกคนมากเลยที่ติดตามฟางมีหลายคนคนที่ติดตามฟางมีหลายคนมากเลยที่แบบน่ารักแล้วก็เข้าใจกันอะเข้าใจไม่งี่เง่าน่ารักอะไรเนี่ยไม่ได้ว่าใครนะ <laughs> สำหรับใครที่กำลังทำ YouTube อยู่ก็เหมือนกันฟางก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สามารถมาถามฟางได้นะนี่เป็นไงทำเป็นรู้ซะแล้วอ่ะทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันจะต้องขอยังไงจะต้องทำอะไรเอาล่ะสุดท้ายนี้จริงๆแล้วขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดติดตามแล้วก็กด subscribe แล้วก็ที่รักกันนะขอบคุณมากค่ะ <laughs>
เวลาอยู่ใกล้กันมันรู้สึกดี อยากพูดให้ฟังอีกทีมันว่าโลกใบนี้มีเพียงแค่สองเราทำให้ฉันไม่รู้สึกเหงาอยากหยุดเวลาไว้สักพันล้านปี ถ้าทำได้มันคงจะดีไม่อยากเร่งรัดฉันพอจะเข้าใจถ้าหากเธอพร้อมฉันก็จะไป ไม่ว่าจะบุกน้ำหรือว่าลุยไฟ ตัวฉันนั้นพร้อมจะไปฉันขอแค่เธอนั้นหยุดเดินไปด้วยกัน